จ๊ะเอ๋ อะคนเก่งของแม่อะ อะ อะหนูบ่นอะไรล่ะลูก อืม บ่นแม่ทำไม อืม ไม่ค่อยสบายด้วยหมาน้อยแม่ไม่ค่อยสบายเลย โอ้โหเสียงคนบ่นอ่ะ อืมหนูบ่นแม่จิลูกบอก บ่นแม่ไหมล่ะครับ นะ อันดาหนูบ่นแม่ไหมลูก หืม อันดารักแม่ไหมลูก บอกแม่จิ รักแม่ไหมครับ รักแม่ด้วยโอ้น่ารักจังเลย แม่ก็รักหนูนะครับรู้ไหมรักมากด้วยจริง แม่รักหนูมากๆเลย รู้ไหมลูก เอาก็จริงๆแม่พูดจริงๆ ก็แม่รักหนูอ่ะ หนูก็รักแม่แม่ก็รักหนู ใช่ไหมลูก ใช่ ก็เรารักกัน <laughs> ขี้บ่นแต่เล็กเลยนะเราเนี่ยอะ อะคือขี้บ่นจังแท้มาน้อยแม่เนี่ย นะ บ่นแม่จังเลยบ่นแม่ทำไมลูก โอ้ยวายใส่แม่ด้วยไอ้ไฉมาดีเลยไอ้ไฉมาดีเลย น้องอันดาเนี่ย ทำไมโวยวายจังล่ะลูกนะ อย่าดื้อไม่เอา ต้องเชื่อฟังแม่รู้ไหม รู้ไหม นะ อันดา โอ้ไม่พอใจอะไรล่ะลูกบอกแม่ดิ ไม่พอใจอะไรแม่ ไม่พอใจอะไรแม่ล่ะครับ โอ้ หิวนมหรือเปล่า <laughs> อ่าไหนลองดูดิจะกินไหม กินปะลูก ชงชัยหนูจะหิวนมจริงๆด้วยเออดูดเข้าไปลูกดูดเข้าไป โอ้ดูดเข้าไป อันดาหนูหิวนมหนูโรยโวยวายใส่แม่ใช่ไหมลูก เออ โวยวายใส่แม่เลยอ่ะโอ้ยใส่อ่ะ อ่ะกินนมหมดจะได้ไปล้าง อื้อหนูอื้อใส่แม่อยู่เนี่ยหนูนั่งอื้อใส่แม่อยู่เนี่ยโอ้ย ไม่ไหวเลยเหม็น เหม็นดูไหมลูก หนูอื้อใส่แม่มันเหม็นเหม็น อ่ะกินเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่พาไปล้างอุเนาะ โอ้ พอเลิกบ่น